ครับวันนี้ฟุตบอลเกซี่หนึ่งนะครับกลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับ วันนี้จะเป็นตัวรองเท้า Mizuno นะครับ Alpha นะครับ Japan เอ จี นะ นี่เปิดกล่องมาก็จะมีถุงนะครับ อืมแล้วก็จะมี รองเท้านี่ Alpha Alpha นะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้น เอ จี นะครับไว้เล่นสลับบนหญ้าเทียมนะครับนี่ นะครับในตัวก็จะมีตัวรองเท้ากับถุงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุด ปกติราคาก็อยู่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัว Made in Japan เออ นะครับเป็นพื้น เอ จี นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ จะเป็นตัวแรกเลยมั้งที่ที่เป็นตัว Japan ที่เป็นตัวท็อปสุดและเป็นพื้น เอ จี นะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์ ที่มี ออกแบบ คือจะให้มันบางและเบาแล้วก็ทนนะครับ นี่จะมีตาสารอยู่นะครับเห็นไหม นี่มันจะเคลือบ อันนี้มันเป็นสีดำนะครับแต่มันเหลือบม่วงนะสีจริงๆจะสวยมากเห็นไหม สีมันสวยนะครับเราดูในรูปถ่ายเหมือนสีดำล้วนนะแต่จริงๆแล้วมันเหลือบม่วง นะเห็นมันเล่นสีไหมครับวิบวับวิบวับ นี่สวยงามนะครับตัวจริงสวยมาก ถ้าสะท้อนกับแสงนี่ก็โอ้โหเป็นประกายเลยล่ะ นี่นี่คือจะเป็นพื้น เอ จี นะครับเหมาะสำหรับเล่นบนหญ้าเทียม เออมันดียังไง เอ จี ก็คือเราจะไม่เจ็บข้อเท้าครับช่วยถนอมข้อเท้าเรา แล้วก็ยึดเกาะบนหญ้าเทียมได้อย่างมั่นใจนะครับ เล่นแล้วจะแบบไม่เจ็บเท้านะครับมันจะไม่ลังกับหญ้าเทียม นะเป็นวัสดุที่ออกแบบมาโดยตรง นะครับนี่ Made in Japan นี่ Alpha นะครับ MIZUNO Alpha ตัวนี้จะเรียก MIZUNO Alpha เอ จี นะครับ เขาก็จะมีเทคโนโลยี มากมายนะ ข้อมูลก็มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแต่นี้จะมาให้ดู รูปจริงนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหน ดูไว้เป็น guideline นะครับบอกเสมอดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับ ตอนนี้ยังหาของกันได้อยู่นะครับเดี๋ยวพอต่อไปมันจะหาไม่ได้แล้วแล้วใครอยากจะมาเล่นรุ่นเก่าๆก็ดูไว้เป็นข้อมูลนะครับ นี่อาจจะงงไปหน่อยนะ นี่ ไอตัวนี้ลิ้น แยกออกจากตัวรองเท้านะครับเหมือนรองเท้าปกติ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะโอเวอร์ ศูนย์จุดห้า ดูมันจะยาวๆนะครับ อืมใครถ้าเท้าเรียวก็ ก็โอเคหน่อยนะ อืมถ้าใครเท้าบานก็ น่าจะ น่าจะตรงไซส์นะ อืม เพราะตัวนี้จริงๆแล้วดูมันดูมันใหญ่ๆนะครับ ดูมันเหมือนตัวไอ้ตัวนี้เป็น สองห้าห้า นะครับ อืม ใน ใน ในตัวที่เขาแบบตัวรองเท้านะ บอกว่า สองห้าห้า แต่ดูเหมือน สองหกศูนย์ เลย ประมาณนั้นนะครับ อืม ก็แนะนำลดเอานะครับ ลด ศูนย์จุดห้า หรือไม่ก็ถ้าใครเท้าบานก็ใส่ตรงไซส์ไปนะครับ สวยงามครับตัวจริงนะไม่มีอะไรมากวันนี้เอามาโชว์นะครับ เอาเป็น guideline เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับ MIZUNO AG Made in Japan นะครับ น้ำหนักตัวนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ แบบที่เขา present ไว้นะ แล้วก็ข้อดีมันก็ได้เป็น Made in Japan ด้วย เป็นน้อยมากครับที่จะเจอเป็น Made in Japan และเป็นพื้น เอ จี นะ ใครเป็นสาวก Mizuno ก็จัดหากันได้นะครับ แต่ก็ต้องเลือกไซส์ให้ถูกด้วยนะ ถ้าเลือกไซส์ผิดมันก็จะเราจะใส่ก็ยังไงอะจะรู้สึกไม่ดีนะ ถ้าใส่ถูกไซส์มันก็ทีนี้ก็จะสนุกไปกับการเล่นฟุตบอลนะครับ อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ ส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ